สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องชัย p.channel นะครับวันนี้พบผมในเรื่องการไล่แมลงศัตรูพืชในสวนผักของเรานะครับถ้าใครมีสวนเล็กๆทำแบบผมเลยครับใช้ครั้งเดียวเท่านั้นแมลงศัตรูพืชหายไปเลยครับโดยเจ้าสองสิ่งนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือหอมแดงมีฤทธิ์ในการไล่แมลงได้แน่นอนผมเคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วครับสำหรับสองตัวนี้แต่วันนี้บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าสองตัวนี้ไล่แมลงและกำจัดแมลงได้ตามมาดูวิธีการใช้ส่วนผสมในการไล่แมลงศัตรูพืชกันแบบง่ายๆเลยครับ เราจะเริ่มที่มะนาวกันก่อนครับถ้าบ้านใครมีมะนาวนะครับหั่นแบบนี้เลยครับ ผ่าซีกเป็นสองซีกแบบนี้เลยครับแล้วก็บีบเข้าไปที่กระป๋องป๊อกกี้เลยครับผมได้เตรียมน้ำไว้จำนวนสองลิตรเลยครับบีบลงไปเลยครับ เราจะใช้น้ำของมะนาวเท่านั้นนะครับ สำหรับเปลือกมะนาวเราวางไว้ที่โคนต้นพืชไล่แมลงศัตรูพืชได้ด้วยครับวางไว้แบบนี้เลยครับ และอีกซีกหนึ่งเราก็บีบลงไปเลยครับ เปลือกมะนาวเราก็วางไว้ที่โคนต้นพืชนี่ครับ แล้วอีกอย่างนึงนะครับเป็นหอมแดง ทุบไปเลยครับ เราทุบเพื่ออะไรครับเราทุบให้กลิ่นของหอมแดงออกมาทำการไล่แมลงได้นั่นเองครับกลิ่นฉุนๆของหอมแดงเราใส่ไปที่กระป๋องป๊อกกี้เลยครับ สองสิ่งนี้นะครับไล่แมลงศัตรูพืชได้ดีเลยครับหลังจากนั้นเราทำการปิดฝาเลยครับ แล้วเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ ทั้งกรดของส้มที่อยู่ในลูกมะนาวและกลิ่นฉุนๆของหอมแดงไล่แมลงศัตรูพืชได้เลยครับถ้าใครไม่มีอะไรนะครับในการไล่แมลงศัตรูพืชมีสวนเล็กๆใช้สองสิ่งนี้ก็พอครับเดี๋ยวเราดูกันครับหนึ่งวันแมลงศัตรูพืชเราหายไปเลยครับเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นที่ต้นพืชเราเลยครับ น้ำยาแบบง่ายๆนี่ครับไล่แมลงศัตรูพืชได้ดีเลยครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่เป็นอันตรายต่อเราและต้นพืชด้วยครับ ใช้ได้ทุกวันในการไล่แมลงศัตรูพืชไม่ว่าเป็นพืชชนิดไหนใช้ได้เลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในการใช้สูตรกำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชแบบง่ายๆจากมะนาวและหอมแดงแบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ พืชกินใบที่เป็นรูพุนๆแบบนี้ไหมครับแมลงศัตรูพืชมาเจาะพืชกินใบของเราแล้วครับเราใช้สูตรนี้เลยครับในการไล่แมลงและกำจัดแมลงครับ ในการฉีดพ่นเพื่อกำจัดแมลงเราจะต้องฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพบค่ำครับ และน้ำยานี้นะครับเมื่อเราผสมแล้วเราสมควรจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียวเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการไล่แมลงสูตรง่ายๆแบบนี้นะครับใช้เพียงครั้งเดียววันเดียวเท่านั้นแมลงศัตรูพืชเราจะไม่มารบกวนต้นพืชเราอีกหนึ่งอาทิตย์เลยครับ ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชเราได้ทุกชนิดเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถี p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจ้าวิถี p.channel ครับผมสูตรนี้ใช้หนึ่งครั้งแมลงศัตรูพืชเราจะไม่มารบกวนต้นพืชเราหนึ่งอาทิตย์เลยครับ